ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จี้หนังนะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นจี้หนังได้ประมาณระยะหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้
แล้วจะ <laughs> มีของฝากจากฝากว่า <laughs> หนังหนังกล้วย เอาเออให้เป็นจังไดมึง <laughs> เลือดเลือดปากออกว่ะ
เขียวแตกไหมครับ
แขวแตก เชฟก่ำแขวแตก โอ้อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับหนังนะครับ ที่ฝากกันมาเมื่อนั้นปลาไทยตอนนี้แขวแตก โอ้ไม่ใช่ไหนเกี่ยวไปเกี่ยวไปมันหลุดออกเลยบ่
เออ โป๊ะหลด
มันแต่ยำหนังบ่บัดนี้
มันก็รู้สึกอยู่
โอ้
เดี๋ยวยังแต่หน่อยๆอยู่แฮงแฮงแฮงไปถอนเหรียญมันเลยแขวก็ได้
มันมียังเห็ดบ่
มันยังเห็นยานบ่มีงานนะ
ทอดเกี่ยวเล่นโอ้แม่มวันนี้มันจะกินข้าวได้อยู่ซั่นมื้อนี้
ก็ต้มแล้ว
ยำอีกอยู่บ่นั่น
เอาแยกขัง
มันจะ <laughs> ให้มันควบคู่อ่าบ่ได้เฮ็ดโครงสร้างนะครับนี่เฮ็ดโครงสร้างบ่ได้พอดีจี้หนังมายามเช้าก็มานั่งกินหนังบัดนี้แขว <laughs> แขวหักบัดนี้ นะครับเก็บภาพมาฝากเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ